วิธีภาวนา เราพยายามตั้งสติตั้งใจให้สบาย ทำใจสบายหายใจเข้ายาวหายใจออกหายใจออกยาวชัดเจน ให้สบายหายใจเข้าเรานึกถึงพระพุทธเจ้าว่าพุทธหายใจออกนึกถึงพระพุทธเจ้าว่าโธ ให้มีสติตามรู้สติตามรู้ ไม่หลับไม่หลงไม่ลืม การภาวนานะนะการทรงกายก็เหมือนกันนะทรงกาย เรานั่งเหมือนพระพุทธรูป นะสำหรับคนที่มีสุขภาพดีนะเอาเท้าขวานะ ทับเท้าซ้ายเอามือขวาทับมือซ้ายนะตั้งตัวให้ตรงดำรงสติให้มั่น แล้วก็หายใจมันสบาย การภาวนานี่ทำให้ใจเราสบายถ้ามันยังไม่สบายก็มันยังไม่เกิดสมาธิสมาธิว่าทำให้เกิดสบายเกิดความสงบสุขสงบสุขภายในใจใจมันสงบสุขแล้วมันมีพลังพลังจิตตานุภาพ ถ้าเรามีสติตามรู้นะหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ นะทำนิ่งๆทำนานๆทำจนชำนิชำนาญ ทำบ่อยๆนะแต่ให้เรารู้หลักเสียก่อน รู้หลักว่าเราจะภาวนาอย่างไรแบบไหนนะถึงให้เกิดความสงบให้เกิดสมาธิให้เกิดฌานให้เกิดพลังจิตตานุภาพพลังจิตจิตเราจะได้มั่นคงเข้มแข็งไม่หวั่นไหว ถ้าจิตเรามีพลังแล้วก็ความทุกข์มันก็จะหายไปความวิตกกังวลมันก็จะหายไป ความมั่นคงก็เรียกความเป็นสมาธิ สติทำให้เกิดสมาธิสมาธิทำให้เกิดปัญญา ศีลสมาธิปัญญา ฉะนั้นการภาวนาเนี่ยสำคัญ ที่กล่าวไว้เนาะมันบันไดสามขั้น ขั้นที่หนึ่งก็คือการให้ทาน ขั้นที่สองก็คือการรักษาศีล ขั้นที่สามคือการภาวนาขึ้นบันไดขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองและขั้นที่สาม ก็จากทำมีธรรมจักษุดวงตาเห็นธรรม ที่พระพุทธเจ้าของเราทรงได้ตรัสรู้ ฉะนั้นขั้นที่สามนี่นะขั้นที่หนึ่งที่สองเราทำมาละแต่ขั้นที่สามนี่มันเป็นขั้นที่ว่าเราต้องใช้ความศรัทธานะมีความตั้งใจนั่นแหละนะเป็นหัวใจของศาสนา ขั้นสุดท้ายนี่ต้องใจความศรัทธาความตั้งใจนะมันก็บอกเป็นหัวใจศาสนาเป็นเป็นขั้นที่เราจะทำให้เรามีความสงบสุขชั้นสูง ทานก็มีปิติเบื้องต้นเออให้ทานแล้วก็มีความสุขเบื้องต้นรักษาศีลก็จะมีความปิติสุขมากยิ่งขึ้นการเจริญภาวนาเมื่อจิตเราสงบจิตเราเป็นสมาธิมั่นคงแล้วก็ปิติในความดีมันยิ่งขึ้นมีความสุขมากขึ้นนั่นแหละ ความสุขมากขึ้นนั่นแหละ ฉะนั้นเมื่อความสุขมันจะมากขึ้นเราก็จะต้องมีการฝึกสมาธิภาวนา เขาเรียกว่าเจริญสมถกรรมฐานเบื้องต้นให้เรามีความสงบแล้วก็เจริญวิปัสสนาความรู้แจ้ง ตามธรรมะตามความเป็นจริง ฉะนั้นเราจะต้องมีพลังจิตานุภาพเป็นสมาธิเสียก่อนนะนะเราก็มีสติตามรู้นะตามลมหายใจเข้าหายใจออกที่กล่าวแนะนำ ถ้าเราภาวนามีสติตามรู้ตามลมหายใจเข้าหายใจออกตลอดเวลาไม่หลับไม่หลงไม่ลืม นะก็เรียกว่าเราเจริญอานาปานสติกรรมฐานเอาลมหายใจเนี่ยเป็นองค์ภาวนา หายใจเข้าพุทหายใจโธ นะทำให้มันสบายทำให้เป็นเรื่องง่ายนะอย่าทำให้เป็นเรื่องยากเด็กก็ทำได้ หน้าคนหนุ่มคนสาวคนแก่คนชราคนเจ็บคนป่วยทำได้นะอย่าไปคิดว่าเป็นเรื่องยากเป็นเรื่องง่ายแต่ว่าอาศัยศรัทธาเราต้องทำด้วยใจ ทำด้วยใจนะอะไรถ้าเราทำด้วยใจแล้วมันจะ ได้สำเร็จได้ไวขึ้น นะฉะนั้นก็หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ นะหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ นะหายใจเข้ายาวหายใจออกยาวให้มันชัดเจนเพื่อไม่ให้เราไม่หลับไม่หลงไม่ลืมมันแหละนะหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ นะ ตั้งสติไว้ที่ลมหายใจเข้าหายใจออกนะสติไว้ที่ปลายจมูกหายใจเข้าพุทนะไปถึงสะดือออกจากสะดือมันก็ที่ปลายจมูกโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ที่เราบริกรรมพุทโธไปด้วยนี่หมายถึงว่าเป็นชื่อเป็นพระนามของพระพุทธเจ้าพุทโธแปลว่ารู้ตื่นเบิกบานถ้าเราภาวนาว่าพุทโธ เราจะเป็นผู้รู้ตื่นเบิกบานมีความสุขนะ ไม่หลับไม่หลงไม่ลืม ถ้าเราหลับหลงลืมไปเสียละนี่ก็ไม่เป็นพุทโธละนะหลับไปเสียลืมไปเสียนะ ไม่เป็นพุทโธละเพราะว่าพุทโธแปลว่ารู้ตื่นเบิกบานรู้นะมีสติรู้ตื่น ตื่นสว่างไสว นะเดี๋ยวมันก็จะหายไปความง่วงเหงาหานอนมันก็จะหายไปเวทนาเจ็บแข้งเจ็บขาปวดหลังปวดเอวฟุ้งซ่านรำคาญ เป็นทุกคนนะใหม่ๆ แต่ถ้ามัน สมาธิมันเกิดขึ้นนะ เราภาวนาพุทโธเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเกิดสมาธิธรรม ตัวเราก็จะเบา เรียกว่าวิตกวิจารปิติสุขเอกคตารมณ์ ถ้ามันถึงขั้นปิติสุข ตัวมันจะเบาละจะว่างสมองจะโล่งโปร่งเบา หายใจเข้าพุทออกโธสบายโล่ง ใหม่ๆที่มันยังไม่สงบมันยังอึดอัดอยู่ วุ่นวายสับสนอยู่เจ็บตรงนั้นปวดตรงนั้นคันตรงนี้เนี่ยเป็นธรรมดาทุกคนนะ นะมันมีทุกคนนะคอย ฝึกนั่นนะคอยฝึกคอยอดทนเอาหายใจเข้าพุทหายใจโธ ใหม่ๆมันบางทีคนนั่งก็เป็นเหน็บชาปวด เดี๋ยวมันก็หายนะนะทำไปมันก็หายเป็นทุกคนนะ นะบางคนจะเป็นนานไม่นาน นะก็แล้วแต่สมาธิของเราที่มันดีขึ้น ถ้าเราภาวนาหายใจเข้าพุทหายใจโธ นิ่งๆนานๆนะมันปวดแข้งปวดขาเดี๋ยวมันจะหายไปเอง นะที่เราเป็นเหน็บชามันก็จะคลายตัวลงเบาว่างลง นะสมองที่มันมึนมันตื้อมันก็จะโปร่งจะเบา ในขั้นปิติสุขมันเป็นอย่างนั้นนะถ้าเราภาวนานานๆหายใจเข้าพุทโธนานๆสมองจะโล่งโปร่งเบา จิตเราจะมันก็สะอาดสงบสว่างสว่างไสว ความง่วงเหงาหานอนก็จะหายไปละอืมถ้ามันสว่างละ นะจิตมันสว่างนะนี่ว่ามันจะมีความสงบสุขสุดสงบสุขภายใน ปีติสุขนะ